จากที่ผมดูนะครับก็ ช่วงนี้มีคนโพสต์เกี่ยวกับรูปเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับในช่วงนี้อ่ะก็มีพี่สาวของผมนะครับได้ challenge ผมมานะครับให้โพสต์รูปตัวเองเมื่อ สิบ ปีที่แล้วแต่ว่า หาไม่เจอจริงๆนะครับหาไม่เจอจริงๆถ้างั้นผมขอเอารูปเมื่อ แปดถึงเจ็ดปีก่อนละกันเนาะจะได้ หาไม่เจอจริงๆนะโอเคเดี๋ยว เราแวะไปดูข้างหน้ากันเลยไป เอาละฮะหลังจากที่ผมไปหา รูปตัวเองเมื่อ สมัยก่อนนะสมัย เจ็ดแปด ปีก่อนที่จริงมันก็ต้องสิบปีก่อนประมาณสิบปีเนาะแต่ว่าผมหาไม่เจอนะฮะถ้างั้นผมได้คัดรูปมาแล้วนะครับมีอยู่สามรูปด้วยกันนะครับก็ประมาณช่วงราวๆปีช่วงราวๆตอนผมอยู่ม สี่ กับม ห้า นะครับอ่ะเราไปดูรูปแรกกันเลยนะครับอ่ะรูปแรกของผมนะครับ เป็นรูปที่สมัยผมอยู่ วงโยนะครับผมตอนนั้นน่าจะตอนม ห้า นะครับไปออกงาน สักงานหนึ่งนะครับจำไม่ได้เหมือนกันใส่เสื้อเหลืองนะครับผมก็นี่คืองานวงโยนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นงานอะไรนะฮะนี่เป็นเสื้อเหลืองตัวแรกที่วงได้ใช้เลยนะครับอ่ะรูปที่สองนะครับ น่าจะเป็นรูปสมัยผมอยู่ตอนม หก นะครับสมัยตอนม หก ตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์วันนั้นเป็นตอนที่ผมกำลังกลับบ้านนะฮะแล้วอยู่ๆเนี่ย ผมได้เรียกเพื่อนนะครับเพื่อนชื่อว่าต้านะครับไอ้ต้าว่า ให้มันมาถ่ายรูปให้หน่อยนะครับผมเลย ไปนั่ง ตรงสะพานนะครับสะพานนี้จะอยู่ตรงปากคลองตลาดนะครับผมก็ถ่ายมาตอนนี้น่าจะเป็นช่วงตอนม หก เลยครับผมอ่าอีกรูปหนึ่งนะฮะเป็นรูปที่ผมถ่ายกับ พี่รหัสนะครับพี่รหัสของผมนะครับอ่าทั้งก็เป็นอีกหนึ่งรูปที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับรูปที่ กับเอ่อ ten year photo challenge ที่เพื่อนๆหลายคนส่งมาแล้วก็พี่ของผมได้ส่งมานะครับก็ประมาณนี้ครับแต่ถ้าหากว่าใครอยากร่วม ten year photo challenge ก็ ร่วมสนุกกันได้เลยนะครับแท็กเพื่อนที่ ที่เป็นเพื่อนสนิทคุณหรือว่าพี่ญาติพี่น้องคุณนะครับ ก็เรามาสนุกกันนะครับผมถ้างั้นผมขอท้าละกันนะฮะเรามา ten year photo challenge กันนะครับอ่ะคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีภาพความทรงจำสมัยก่อน ความทรงจำที่ดีๆ ความทรงจำที่สนุกอ่าโพสแท็กเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับ หรือว่าเพื่อนที่ไม่ได้เคยเจอกันมานานนะครับ มาระลึกถึงความหลังระหว่างช่วงนี้กันนะครับอ่านะครับ ถือว่าเป็นการส่งมอบความรู้สึกดีๆ ต่อกันและกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับผมก็ ประมาณนี้นะครับนะตอนนี้เดี๋ยวถ้าหากว่ามีอะไรมาแชร์ มีอะไรดีๆมาแชร์เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย